สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับวันนี้ครูท็อปวอนเทลนะครับจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์นะครับที่เคยอยู่ประเทศจีนนะครับ ช่วงหนึ่งเป็นช่วงตรุษจีนครับคนจีนเนี่ยเขาจะกลับบ้านกันซึ่งผมมีพี่ชายคนหนึ่งเขาทำร้านอาหารไทยชื่อพี่ต๊อดนะครับอยู่ที่ เซี่ยงไฮ้นะครับคนเชียงใหม่เป็นร้านอาหารเชียงใหม่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้แล้วพวกผมเนี่ยในนักศึกษาไทยเนี่ย ก็ช่วงตรุษจีนเนี่ยเขาก็จะหยุดปิดเทอมไหมมันก็ไม่ปิดเทอม มันก็ปิดเทอมครับถือว่าปิดหยุดประมาณ 3-4 อาทิตย์ตีไปเดือนหนึ่งแล้วกันนะครับช่วงนั้นก็คนที่ไม่กลับประเทศไทยคนที่ไม่กลับบ้านก็จะไม่ค่อยกลับครับเพราะเทอมนี้ไม่ค่อยกลับกันส่วนมากก็จะกลับช่วงกรกฎาคมปิดเทอมกรกฎาคมซึ่งจีนกับไทยปิดเทอมไม่เหมือนกันนะครับ ในกลุ่มเพื่อนผมก็จะมีคนลาวคนไทยและต่างชาติครับทีนี้ร้านอาหารไทยเนี่ย เขาไม่มีเด็กเสิร์ฟเพราะว่าคนจีนตรุษจีนเนี่ยเขาต้องกลับบ้านเขาก็ต้องกลับบ้านเขากลับหมดเลยครับคือคนงานเด็กเสิร์ฟทั้งพนักงานครัวล้างจานพ่อครัวกลับหมดคือคุณพี่ต๊อดเนี่ย กับภรรยาเขาเนี่ยต้องมาทำครัว แล้วพวกผมเนี่ยชายโฉด4คนนะครับ ชายโฉด4คนมีผม มีคุณกรณ์คนลาว แล้วก็อีกคนนึงคนลาวเหมือนกันคือแต่ละคนคือชายโฉดเลยคือหน้าตาน่ากลัวแบบผมนี่แหละ เป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs> ทำงานช่วงตรุษจีนครับระหว่างรอคนจีนกลับมาพี่น้องครับ เป็นอะไรที่ฮามากคือร้านมันเป็นร้านที่ร้านอาหารไทยอ่ะท่านที่อยู่ต่างประเทศมันก็หรูเนาะมันก็หรู <laughs> แล้วก็ เราก็เป็นเด็กเสิร์ฟกัน ทำงานตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2ครับแล้วก็บ่าย 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครับทุกวันนะฮะทำประมาณ 3 อาทิตย์ เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมากแต่ก็ได้ประสบการณ์เยอะครับช่วงนั้นก็มีคนจีนคนหนึ่งที่เขาคนเซี่ยงไฮ้ ซึ่งมารู้ทีหลังเนี่ยไอ้เจ้าตัวมันก็เฉลยว่ามันเป็น คนขับเครื่องบินมันมาหาประสบการณ์เฉยๆจบจากอเมริกาเราก็ไม่รู้มารู้ทีหลังโอ้โหพระเจ้าเพื่อนคนนี้สุดยอดหาประสบการณ์ ทำด้วยกัน ทำกัน4ชายโสดรวมคนจีนคนนี้แหละเฟซิงหยวนนี่เรียกว่านักขับเครื่องบินเนี่ยทุกวันนี้ยังติดต่อใน WeChat กันอยู่ครับโอ้สุดยอดเลยทุกวันนี้เป็นคนขับเครื่องบินเจ็ต private jet ของประเทศจีนนะฮะ ก็สุดยอดครับ ก็มารู้ทีหลังมันมาเฉลยทีหลังเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากประสบการณ์ที่ผมได้เจอก็ อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าในการที่เราทำงานกันอยู่ร้านอาหารไทยเนี่ย มันสนุกนะครับคือแบบเข้ามาเนี่ยชุดยูนิฟอร์มเนี่ยเราก็ใส่แบบนี้แหละแต่ข้างนอกช่วงเดือนมกราเนี่ยมันหนาวนะมันหนาวมากอากาศก็หนาวติดลบแต่เข้ามาในร้านเนี่ยก็จะอุ่นเพราะว่าในร้านเป็นฮีตเตอร์ครับ แล้วก็ สนุกดีเวลาคนจีนมาเนี่ยหรือว่าแขกต่างชาติมาเนี่ยผมก็จะเป็นคนชนแขกต่างชาติพวกฝรั่งเอ่ยอะไรเอ่ยเจอหมดครับทุกชาติเลยเขาชอบอาหารไทย ครับแล้วก็เวลาคนจีนมาก็ต้อนรับอย่างดีเขาก็ตกใจอู้ร้านนี้ใช้คนงานใช้เด็กเสิร์ฟต่างชาติกันพวกผมก็บอกโอ้เป็นนักศึกษาครับ เรื่องมันก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆครับก็ แต่ข้อเสียอยู่ประเทศจีนคือมันไม่ได้ทิป คือประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ยอมเขาไม่ค่อยให้ทิปกันนะฮะผมก็งงเลยว่าแต่มีฝรั่งส่วนมากเขาจะให้ทิปกันส่วนมากฝรั่งเขาก็ติดนิสัย 10% 15% ของอาหารที่ต้องจ่าย แต่คนจีนเนี่ยเขาไม่ค่อยทิปกันเขาค่อนข้างถืออะไรนะศักดิ์ศรีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ทุกวันนี้ ผมก็ ไม่เห็นคนจีนให้ทิปสักทีนะเว้นซะจากเวลาเราไปทัวร์ ไปอะไรเนี่ยเขาถึงจะให้ ในชีวิตก็ได้ทิปคนจีนก็เยอะอยู่ครับเวลาผมทำทัวร์แต่ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องทัวร์เดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องทัวร์นะครับเดี๋ยวมาเล่าเรื่อง ทำร้านอาหารไทยก่อน ก็เรื่องประเด็นอยู่ว่า คนจีนเขาคนงานจีนเนี่ยเขากลับหมดพวกผมต้องมาลุยกัน 3-4 คน สนุกดีครับเป็นอะไรที่แบบโอ้ประสบการณ์เนี่ยถามว่าค่าแรงพวกผมได้เยอะไหมเยอะเยอะเยอะก็วันหนึ่งวันละ100 หยวน160 หยวนครับ160 หยวนก็ตกวันละ700 บาทแต่ทำงานคือตอนนั้นน่ะย้อนไปเมื่อปี 2013 ก็โอ้โหหลายปีมันถือว่าเงินเยอะนะทำงาน เราก็ไม่มีเงินเดือนเนาะเป็นนักศึกษาเนาะเราได้เงินเดือนได้เงิน วันหนึ่งก็ตก 700-800 เป็นเงินไทยเป็น100 บาทแล้วกันคือแบบก็เยอะครับทำ10 วันก็ 8,000 โห 8,000 อยู่จีนก็ อยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับกินฟรีอยู่ฟรีสนุกพ่อครัวพี่ต๊อดก็ทำอาหารเลี้ยงพวกผมเต็มที่ครับคือเป็นอาหารที่แบบไม่ใช่อาหารพนักงานฮะอยากกินอะไรสั่งเลยอยากกินอะไรบอกพี่แกเลยหรือว่าถ้าใครทำไข่จงไข่เจียวอยากทำอาหารไทยผมก็เข้าครัว แล้วมีช่วงหนึ่งที่มันยุ่งมากฮะต้องลงไปล้างจาน ส่งขึ้นมามันมีลิฟต์นะฮะมันเป็นร้านมีชั้นใต้ดินข้างล่างก็เป็นครัวแล่นงแล่เนื้อทำลิฟต์เขาก็ทำต่างๆมันก็จะมีลิฟต์ส่งโอ้โหอาหาร คือจานเปล่าเนี่ยต้องส่งลงไปลิฟต์ข้างล่างจนไม่มีคนล้างแล้วแขกเข้าประจำในตรุษจีนอะไรเป็นแบบลูกค้าเยอะมากคือแบบพากันทำงานเหนื่อยคุ้ม จุดที่มันสนุกก็คือเวลาเจ้าของร้านเขากลับ แขกไม่คือร้านจะปิด4 ทุ่มเนี่ยแต่บางทีแขกไม่กลับพวกผมก็ต้องรอ ระหว่างรอปุ๊บพวกผมก็นั่งโต๊ะ ถัดจากแขกก็ไกลจากแขกอยู่เป็นโซนตัวเองเจ้าของร้านก็พี่ต้อยก็โยนกุญแจให้เลย ปิดร้านด้วย เบียร์ครับเบียร์ในตู้เย็นเกลี้ยงตับ <laughs> คือพวกผมชายโสด3 คนก็ซัดเบียร์กันอาหารกับแกล้มไม่ต้องพูดครับมีทุกอย่าง เข้าครัวทำเองก็มี ยิ่งเฉพาะยำไข่เยี่ยวม้ายำต่างๆนี่พวกผมยิ่งชอบครับผมคือแล้ว ตื่นเช้ามาเนี่ยแขกกลับ5 ทุ่มเที่ยงคืนตื่นเช้ามาปุ๊บเราก็ เอาซื้อเบียร์ข้างนอกมาใส่เพราะว่าข้างในเบียร์ในร้านอาหารค่อนข้างจะแพงครับข้างนอกก็ขวดละประมาณ10 หยวนก็ตกประมาณ50 บาทสมัยนั้นนะฮะแต่ข้างในก็เขาขายกัน ขวดละ100อ่ะขวดละ100 กว่าบาทครับเพราะว่าเป็นราคาในร้านอาหารมีพี่วีมีไอ้คำมีพี่กรณ์และผมพี่วีเนี่ยเป็นผู้จัดการร้าน ซึ่งเขาคุมคนงานจีน แล้วเขาก็เป็นคนไทยแหละ ก็ยังติดต่อกันอยู่ มันสนุกมาก คือบางทีเรารับแขกอย่างผมเนี่ยเนาะ ผมรับแขกผมก็พูดภาษาอังกฤษบ้าง พูดจีนบ้าง แต่มีจังหวะหนึงที่ก้มไปเอาจานอ่ะ แล้วพี่บีเขานั่งอยู่เคาน์เตอร์ แล้วผมก็หัวขมำไปโดนขอบเคาน์เตอร์มั้ง เออพะนะเขาก็หัวเราะเออไปว่าอะไร โอ้บักฮามึงเอ้ยบอกทั้งไทยทั้งลาวสุดท้ายเอ้ยบอกทั้งไทยทั้งอังกฤษทั้งจีนทั้งอังกฤษแล้วสุดท้ายตกลาวพะนะหัวเราะกันครับ แล้วมีช่วงหนึ่งพ่อครัวคนอีสานคนบ้านผมนี่แหละ คนในภาคอีสานนี่แหละ มาจากปักกิ่งเขามาทำธุระที่เซี่ยงไฮ้แล้วช่วงนั้นเขาก็มีปัญหาเรื่องวีซ่ากับที่ทำงานเขาเขาเลยมาให้พี่ต๊อดมาค้ำวีซ่าให้ เพื่อจะต่องานไปเมืองอื่นเขาก็มาอยู่ด้วยกันสนุกครับสนุก ทีนี้เบียร์สดมันมีเบียร์สดที่สั่งจากเมืองไทยอ่ะเบียร์สดเบียร์สิงห์แล้วเบียร์สิงห์เนี่ยคนจีนไม่ค่อยรู้จักหรอกรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างแต่ฝรั่งส่วนมากจะกินทีเหยือกนึงก็แพงอยู่ แล้วมันจะหมดอายุอีกอาทิตย์หน้า เจ้าของร้านบอกเลยว่า ท็อปโทรหาทีมงานเลยโทรหาน้องๆนักศึกษา มากินเบียร์สดกันผมโยกมันเลยครับแต่ก่อนผมโยกเบียร์สดไม่เป็นทุกวันนี้โยกเป็นเลยคือทุกวันนี้ผมเห็นเบียร์สดนี่ผมยิ้มเลย แต่ผมตอนนี้ไม่กินเบียร์ครับเสียดายแต่ก็เป็นบรรยากาศประสบการณ์เล่าให้ฟังครับเดี๋ยว EP หน้าผมก็จะมาเล่าต่อสนุกจริงๆครับท่านผู้ชม คือมันเป็นประสบการณ์ที่อยากจะแชร์นะฮะ สนุกในการทำร้านอาหารไทย มันมีหลาย part ครับมีหลาย part อันนี้ part นี้เล่าให้ฟังก่อน ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ